หาแดกนะคนอื่นฟรีตลกแดกอีเหี้ยมึงไม่ต้องเสือกหุบปากมาเลยอีลิงอีเหี้ย
เยอะเยอะเยอะ
ซอกซอกปากซอก เออถูกแล้วครับโอเคโอ้ย
เย็นนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาแล้วนะคะกับรายการ
สตุ๊ดจ๊อบค่ะ
วันนี้เราไม่ได้อยู่แค่สองคนอีนิวตัวผอมลง
ผอมลงจริงป่ะ
แต่ข่าวขึ้น
หรอ
ใช่
ไหน
นี่ เอ้ยภาคอีแล้วยู่ภาคนี้บุบ
นิว
อีนิวแต่หน้ามันเป็นอย่างนี้จริงๆนะเว้ย
เราไม่ แต่ทำงานเยอะไงไม่มีเวลาไปโบท็อกซ์นะ
แต่ข่าวขึ้น
แต่ข่าวคืออันนี้ยอมรับจริง
อีนิวเหมือนทุกอย่างส้นตีนมั่งสะโพกมั่งอะไรมั่งก็ไม่รู้ EP นี้เรามาทำไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ interlude ใหม่ก็หน้าด้านไง
3 ปี
3-4 ปีตั้งแต่เริ่มทำ production อะ EP นี้มาเป็นเบื้องหลัง
มา
interlude เนาะวันนี้ขอบคุณสถานที่ก่อนเพชรยินดีใช่ป่ะเขาชื่ออะไรนะ
สตูดิโอเพชรยินดี
อ๋อสตูดิโอเพชร่ยินดีเธอเพชรยินดีเพชรยินดีเนี่ยใครคิดว่าเป็นค่ายมวยไม่ใช่นะเขามีสตูดิโอด้วยพรา
ใช Academy ใช่
ยสตูดิโออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยช่องเราใช้ที่นี่หมดอ่ะเรามาคุยกับอันนี้หน่อย
อะไร
นักมวยยุคแรกของ
เพชรยินดี
มา
ครับ
อันนี้คือเขาต่อยเขาตรงไหนได้บ้างเนี่ย
ได้ทุกตรงเลยครับผม
ยกเว้น
ยกเว้นหน้า
อ่ะไปแต่งหน้าแต่งตัว
ไป
แล้วแบบเข้าจมูกเทเกินอ่ะ
หลอกพี่ก็แสบ
อันไหนขอดูลุคแม่วันนี้หน่อย
โอเค
เหมือนกันทุกวัน เป็นคอนเสิร์ต
สวยนะ
พิธีกรก็เป็นกูใช่ป่ะ กูจะเป็นกูชอบเกย์
ต่ำ
กูเป็นบ้านยักษ์
อันนี้เป็นซิกแพคของนี่นะคะวันนี้แต่งเป็นอะไรทุกคนก็น่าจะเห็น
อุ้ยล้มอย่างเงี้ยอันเท่าไหร่ละ 5,000 มั้ง
โอ้ยเกินอีจ้าเขาซื้อแบบดี
ไม่ดีหรอก AliExpress นี่
อาลีบาบาอาลีบาบาเพสอาลีบาบาเฮ้ยแล้วแต่ว่านมมันมะละกอยงยาวมากเลยนะ
มึงมันไอ้นี่ไปหน่อย
เออเอาดิ
แต่ใส่ร้องเพลงไม่ได้หรอกล้ม
ได้
กูให้เพลงเดียวอ่ะไม่มีใครดีเท่านั้นมึงเขาวิ่งหายไปอ่ะ
ไม่ถึงด้วย
ลองสวมดีเยี่ยลองสวมดีหน้ามันเป็นซิลิโคนทั้งอันเลย
พี่นิว
โอ้ยไม่ได้แล้วไม่ใส่แล้ว อันนี้นะติดอัดเย้ยไม่ชอบ
อีท็อปตัวมา ว่าไง นี่เดินพรมแดงไหม
ไม่เดิน
พรุ่งนี้ไม่อยู่ถ่ายหนัง
เยี่ยไปไหน
ถ่ายหนัง
อ๋ออ่ะโอเค
ท็อปมีคลิป
ไม่แต่งหน้าดารา
โอ้โหนางแบบคนนี้นางแบบเขาเรียกว่าอะไรวะนางแบบที่เขามาแต่งหน้ารับจ้างแต่งหน้าเหมือนอีโอเว่นอ่ะเป็นหุ่นนะ
อีเบลล่าไปโพสต์หาเลยในกลุ่มกูเห็นนะเตาล้างมือ ไม่เผื่อมันไปทำอะไรมาหรือเปล่าสกปรกสกปรกมาเช้าแต่งหน้าใครมา พี่นิวทานอะไรอ่ะ
อะไร
กินอะไรอ่ะ
น้ำจับเลี้ยง
อุ้ยอีดอกตามมาก
เฮ้ยทำไมอ่ะ
น้ำจับเลี้ยงมาสวรรค์ สูงยังอีปิงก็เหมือนเริ่มแบบเหมือนติดใจแต่งเกย์อ่ะ
ไม่แน่นะ
เออ
อีเนลกู
อีปอยมันก็ให้คำปรึกษามาด้วยนะ
ไปราชบุรีวันนั้นที่กูทำคอนเซ็ปต์
เออ
T-Pop ใช่ป่ะ
เยี่ยมมากเลยเยี่ยมแล้วคนจะดีที่บอกอ่ะ
กูก็ใส่ปุ๊บอีสานมา EM ไม่ต้องใส่วิกแล้วผมสั้นเพราะกูก็เซ็ตหน่อยใช่ป่ะอย่างเงี้ยสวยอุ้ยขาเข่าสวยอ่ะอุ้ยหุ่นมึงเล็กลงอีสานก็ชมเพื่อนกูเป็นชะนีใช่ป่ะชะนีก็ชมอีโนตอยู่อย่างเงี้ย
เออ
แต่งหญิงมา4 ปีสายไม่เคยพูดกับกูสักคำ
อีแล้วอีนิวมีจับเลี้ยงกินคนเดียวเลยเหรอไม่แบ่งปันเลยเหรอ
กูจะแบ่งให้มันได้อะไรขึ้นมาคนอย่างมึงอ่ะ
โอ้โหขนาดกูยังสั่ง
กูน้ำไปเท กูไปเทส้วมทิ้งส้วมยังมีประโยชน์แล้วก็มึงแดกอีก
ไม่ต้องแดกอีสัตว์ลูกกูสั่งลูกชิ้นมาไอ้เหี้ย
อีนิว โอ๊ยทุกงานเลย
ลูกชิ้นจากสวรรค์
ไปปิงสวรรค์
เปิดโอกาสให้คนอื่นมาพูดอะไรอยู่ดีอ่ะ
กุ้งแช่จะมีเอ้กุ้
กุ้งอบเหรอ
งอบจะมีแค่อย่างเดียวเลยเหรอมีอย่างอื่นบ้างไหม
กุ้งอบสวรรค์ไม่มีหรอกทุกวันนี้
มึงเลิกกุ้งอบสวรรค์ดิต้มตำสวรรค์ดิได้ก็มาแอร์เป็นไทยอ๋อวันนี้อีนิวแต่งเป็นแอร์โอ้ยมีแต่ผู้สวยผู้งาม
เอาก็มึงเลือกของมึงเอง
มึงแต่งยัง
ไม่เขาก็บอกว่าเป็นคอนเซปต์ปีหน้าก็คือเป็นคอนเซปต์แบบว่าไม่ได้เหมือนอันเก่าแล้วกู แต่เป็นนักมวยแล้วเนาะ
อยากกินอะไรกันเจ๊
เอออะไรดิ
แล้วยี่เอ็มไม่เป็นนักมวยวะหุ่นมึงเหมือนนักมวยอ่ะ
โอ้โหแล้วหุ่นอีปิงอีดอกสังเวียนเหรอ
เย่ไม่แต่งเป็นลิเกไปเลยเลิศไม่แล้วคอนเซปต์ปีนี้ตอนแรกอีปล่อยเขาวางคอนเซปต์อะไรรู้ปะยามตะโอ๊ต
สั่ง
ปล่อย
ยามเราเคยแต่งกันไปแล้วไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขโมยกีตาร์กูเหรอเฮ้ย
ยามพยาบาลแล้วก็อะไรตำรวจ
มาเดี๋ยว
แต่แต่งหญิงก็ต้องพร้อมสิชุดเครื่องสำอางก็ต้องซื้อหน่อย
ไม่ใช่ยามกับตำรวจมันเหมือนปีแล้ว
มีคนพูดสิป่ะ
ใช่มันเหมือนเดิมเลยก็รู้สึกว่ามันแบบ
อืม
อันนี้
เอาอาหารตามสั่งหรือว่าเป็นแบบฟาสต์ฟู้ด
กระปุกกระปิกมากุ้งบอกมีปล่อยก็ได้นะ
ก็แต่อินดี้ที่เอาไปเลยดี
แม็กโดนัลด์ไหมล่ะ
โอ้ย
โอ้โห
อ้วนเยอะ
กองนี้ไม่มีตังค์ขนาดนั้นหรอกนะ
อันนี้ไหมล่ะ
มีก็กินดีๆหน่อยก็ได้มั้งเลี้ยงน้องปีใหม่ปะ
ชิคกันโลไหม
แล้วกุ้งอบไม่ดีอีบอยมึงเฮียอะไรเขากำลังพูดของดีๆมึงมาดีใจอะไรแล้ว
บอลชอนไหมบอลชอนไหม
เอาสิเอา
บอลชอนเหรอ
นี่ไหม
นี่อันนี้ก็เพิ่งเข้ามาวันนี้70,000 กว่าบาท
อะไร
นะเองรายได้สะตุ๊ดจ๊อบ
ก็ไปบางโพกันสิลูกเราก็ไปบางโพกันอีกสิ
เดี๋ยวมึงหนีบหน้าบ้วนของจริง ไปเดินตอนแรก
บ้วนเลยเหรอ
บ้วนรองพื้นเลย
อีเบลล่าบอกมึงดื้อเซรั่มจริงไหมเบลล่าหน้าอีดิวถ้าใช้รองพื้นอะไรป่ะแนะนำเอสเต้ไม่เพราะเฟนตี้อ่ะมันเดี๋ยวจะหยือกระหยือก็เลยจะผีกระหยือ
เลยใช้เอเต้ตัวอยู่เลย
ไม่ไอ้เจ๊เอาแบบดูมันมีหลายสูตร
วันนี้นะคะทีมสะตุ๊ดจ๊อบมาทำอะไรกันที่เพชรยินดีนี่
จ้า
เขาก็รู้ว่ามาถ่ายรูป
เขาก็ไม่รู้เขาคิดว่ามึงเป็นนักมวยอีสัตว์มาเป็นกระสอบทราย
ใช่จ้ะ
มาหน้ามึงเหมือน
พรุ่งนี้ไม่อยู่คือมันไม่ add ไลน์หนู
แล้วรถถ่ายเมื่อไหร่จะเข้าให้เห็นคลิปนี้อยู่ติดต่อเข้ามาด้วยนะคะ
ก็ตอนนั้นเขาจะเข้าแล้วไง
อีนิวก็แหละไม่ว่างคิวกูเยมตรงไอ้สัตว์ตอนที่ได้อันเนี้ย
แป้งมีแล้วแป้ง
ได้
ไปแบรนด์อะไรนะแบรนด์รถถ่ายอ่ะ
เออทำไมไม่เห็นรู้เรื่องแฟนรถถ่ายเรือคืออะไร
มึงคิว
ไม่เขาจะให้ไปถ่ายไอ้นี่รถไถ
อะไรมีอะไรบ้าง
KFC ก็ได้ปะ
พิซซ่า
พิซซ่าไหมล่ะ
อาโหวต
มางบเข้ามาเท่าไหร่นะ
70,000
เอากระทะของกูออกเด้อ กูไม่เลี้ยง
เกม
โอ้ย
ตาย อันนี้มาอีกแล้วเหรอ
หน้าอีนิวอีนิว
กินครับ
อีนิวนี่บอกอีนิวหน้าเล็กอีนิวไปโบท็อกมาหน้าเล็กลง
กินครับ
อ๋ออีปิงดื้อพับ
ไม่ใช่แค่ผับอ่ะ
พับดื้อ
อีพับดื้ออีปิงเหรอ
อาภาพ
กูไม่ด่ามึง
มึงต้องลุมด่าอีปิงเยอะ
ได้
เริ่ม
กูได้อะไรอีก
พอละ
อ้าว หมดเวลาเป็นมึงแล้วกันให้กูด่าอีปิงว่าอะไรช่วงตัวหรือว่าบูลลี่เรื่องอะไร
ทุกเรื่อง
คิวต่าง
คิวตั้งเกินอีปล่อย
เอาผู้ชาย
นี้แหละเกาหลี
ไม่เคยเห็นนะกูไปมา ไม่เคยเห็นนะตรงเนี้ย
เหมือนกัน
อย่าไปเที่ยวฟุกุโอกะอีกนะเพื่อนเนาะ
ใช่
อยากไปบ้างอ่ะไม่เห็นชวน
มึงก็ถ่ายหนังไปเถอะ
เดี๋ยวมึงจะรู้อีนิว
พี่เป็นเขียนเองในขั้นนี้
ว่าเดินสายสนุกขนาดไหนมึงจะกรี๊ดกรี๊ด
เดินสายอะไร
นี่ก็โดนไปหลายจังหวัดแล้วนี่
เดินสายขอบคุณน่ะมาต้องขอบค่ะอยู่ในสัญญาค่ะ
ไม่ขอบ ไม่ขอบค่ะ
เดี๋ยวเจออากาเว่แบบกู
เขาล็อกมาหมดแล้ว
อ๋อ GTA เขาอันนี้เนาะดีนะกูอยู่ฝั่งคนอีดอกตอนเรียนนะถ้ากูอยู่ฝั่ง
มึงเรียนสวนสุนันท์
ถ้าส่วนดุสิตค่ะ ถ้ากูอยู่ฝั่งโน้นนะ VR แก๊ง VR โดนกูตบอยู่อย่างนั้นเนี่ยทุกวันน่ะหน้าโรงกษาปอ่ะ
ตบทุกวันเลยเหรอ
จะข้ามไปจอมบุญไปตบมึงด้วยคนลิงกัด
โอ้ยกูตบจะด้ามปืนเลยอีดอก มาเถอะแล้วก็มีแต่เสือโว้ย
เถื่อนมาก เสือนิวเหรอ
เออ
อะไรก็ไม่เสือโอ้ย
กูเป็นชะนีแล้วกูลง MU อ่ะยังไงกูก็มงอีเวลาชมกูทุกวัน
ก็แค่อีดิวมันมีความมั่นใจในทุกๆวันเพราะมีเบลล่านั่นแหละ
กูคุยกับอีเบลล่ากูจะเรียกแทนตัวเองกันว่ากี้ใช่ป่ะ
เออ
วันนั้นกูเปิด phone เมาส์กันกูอีเบลล่าเขาเรียกกูกี้กูก็จะเรียกว่ากี้อีปอยหยิบโทรศัพท์ไปกี้มันเป็นอย่างนี้
ก็หนูนึกว่าเวลาชิคกี้
อ๋อเขาเรียกอีเฟอร์
อีปิงมันไม่ใช่
อะไรวะแต่งใจปากสีนี้เหรอ
ไม่เดี๋ยวเราต้องลงรองพื้นอีก ให้มันเกินสีดำเอาไว้ก่อนอีดอก
นักมวยกระเท ย
ฟังนะเป็นกระเทยตั้งแต่เป็นกระเทยมา
น้องตุ้ม
ไม่เคยทาลิปก่อนลงรองพื้นนะครั้งแรกในชีวิตเหมือนกัน
กบสีปากก่อน
มึงนี่เขาเข้าข้างเนาะ
เอาแม่หนูอ่ะ
โอเค
ทำอย่างนี้มาตลอดครับผม
โอเคสวยแล้วมั่นใจหล่อ smart
เดี๋ยวตัวยังไม่เติมหนวดเลย
โอเคนี่ไงหนูแกะหนูดูแล้วให้
นี่ไงพี่ปีนหนวดนี้แล้วล่ะ
มาดิ มึงถ่ายไปเถอะ
อีจันทานอีทุเรศอีเหลือขออีดอกหาแดกนะคนอื่นฟรีตลกแดกอี
ใครจะให้มึงแดก
ดานโจร
พูดจาเขาไม่เกรงใจเลย
มึงไม่ต้องเสือกหุบปากมาเลยอีลิงอีเห็นหน้ากูรู้นะว่าหนุมาน
แรงมากคำพูดคำจา
เรียกรถไปเอาลูกชิ้นมาด้วย
เรียกมา
ไม่ใช่หนู
มึงก็เลยเป็นคนเรียกมา อุ้ยโปรโมท
ต่อด้วยปืน
โปรโมทละครมุนินมุตา
ต่อด้วยปืน อันนี้เอาสีเมื่อคืนขอบปากไปละแล้วต่อไปจะเป็นหนวดรอเหลาเอาคางอ่ะ
รอเหลาเอาคางด้วยไหม
ใช่รอเหลาเอาคาง
จอนเข้มมาก
มะเร็งดูผม
กระเทยนักวัวกระเทยอีตุ้ม
ไม่บอกแม่มึงอ่ะ
สวย
อีนี่ตอแหลเลยมึงได้จริง
สวยๆงามๆรับแต่พลังงานดีไม่รับพลังงานลบ
สง่า
ไม่ได้หรอกอีปิงเขาแต่งถ้าแต่งแบบผู้ชายแล้วทรงขนาดนี้เขาเรียกว่าหุ่นสง่า แต่อีนิวอย่างเงี้ยแต่งคนเดียวให้อยู่คนเดียวเงียบเลยสง่า
มึงเราไม่ไปบอดเกมมาสัก EP หนึ่งอ่ะ
พี่ฝนชวนมาอยู่นะ
ก็ไปดิแล้วกูอยากไปกับมึงเว้ย ไปด่ากัน
มึงโป่งแล้วเหรออีปิงกับความสวยอะหรืออะไรวะ
คือแต่งไง
แต่ก่อนไม่ได้เลยนะใช่ป่ะอีนิวแต่ก่อนไม่ได้เลยอีเบลล่าเนี่ยปิงเบลล่าเนี่ยนัดเที่ยงหน่อย4 โมงนู่น เบลล่ายังตามคัดเบ้าตาให้อยู่เลยเดี๋ยวนี้ก็คือเหงื่อ วิกโป๊ะอะไรมั่วไปหมด
มีแต่งานมึงก็ได้อีบอสซ่าวันนั้นคือเละแบบเละเฮียมากเอากูไปทุ่มใส่โน่นกอง อีเนว อีเนววิ่ง
มึงน่ากลัวมาก
ไม่น่ากลัวนะอีเบลล่า
มึงไปทำมันก่อนค่ะ
บันทามก่อน
มึงค่ะมึงเอาผ้าขาวม้าไปคล้องคอมันน่ะ
ก็ไม่อยากออดิชั่นมิกกี้เมาส์
ใคร
อีบอสซัมอีโนตอะไรเงี้ยมีคนอยากออดิชั่นมิกกี้เมาส์กูเลยบอกว่าอ่ะงั้นมึงรอบนี้ก่อนเลย
อีปิงเขาเมาเขามีผ้าขาวม้าใครก็ไม่รู้ว่าผืนเห็นปะที่ใครคล้องเอวมาเขา คนแรกเขาวิ่งไปคล้องอีโนตปึ้งออดิชั่นหรอ
กูล็อกเลย
แล้วดูมึงล็อกคออ่ะคออยู่อย่างเงี้ย
อีโนตเหรอ
อีโนตวิ่งอีโนตโมโหปุ๊บแย่งของอีปิงมาอีปิงก็ดิ้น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 ปุ๊บอีโนตล็อกอย่างนี้ เราผ้าอย่างเงี้ย แล้วจับอีปิงอย่างเงี้ยมึง
กลับบ้านตะคอส ตะคอส
อีปิงลอยอ่ะมึงแบบลอยเลยอ่ะแบบ อย่างเงี้ยอีปิงอ่ะคือมันแบบผ้ามันบางแล้วมันรัดท้องนึกออกไหม
ตะคอส
จุกอีปิงจุกปุ๊บแต่ก็เมาเลยอีบอสซัมเดินมา
ไม่รู้จะเอา
วิ่งไปคล้องอีบอสซัมแล้วดึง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 แบบดึงวิ่งแล้วคออีบอสซัมอย่างอีบอสซัมวิ่งอย่างเงี้ย วิ่งหน่อยแต่วิ่งเร็วอ่ะกลัวคอหักอ่ะ อีบอสซัมหลุดได้ปุ๊บอีปิงวิ่งหนีวิ่ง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  อีบอสซัมวิ่งตามแบบสุดเนี่ยมึงเราวิ่งอ่ะ กระโดดล็อกคออีปิงแล้วทิ้งน้ำหนักอ่ะอีปิงถลาแบบลงเข้าไปในกองหินนะกูสะใจจริงๆเลยทำไมไม่มีเหล็กเสียบ กูกลับเลยค่ะ คนต่อไปคือกูแน่
แล้วอีดิวตีอีโดจะวิ่งหนีแบบตีอย่างเงี้ย แล้วก็วิ่งไปวิ่งอยู่อย่างนั้นประมาณ5 รอบอีโดบอกมึงไม่เหนื่อยกันหรอ ชอบมาก ทำไมต้องใช้อ้อยอ่ะ
มันเข้าไม่ค่อยได้
มันเหนียวไอ้มันไอ้นี่
มันทำได้
ใช้ออยมันจะ
ถ้าใช้ออยมันจะเหนอะกว่าเดิม
มึง มาข้างล่างน้องชายดีมาก คิวยาวแบบ
ตั้งแบบ
สวือ
ไปเซ็นเซอร์
มึงมันแบบต่อยอดไปอีกอ่ะ
ต้องคุณเดิมต้องมีคิวด้วยไงพี่
ต้องช่วยกันดึง
พอ
ชุดพยาบาล
ใช่เลยเหรอ
ก็เสร็จแล้วไม่เหรอ
ไม่ทำเหมือนเดิม
ทำอะไร
แบบมัดเก็บไปปล่อยไหม
Santa tell me
มันเป็นยังไงวะพยาบาล
เขาก็เสนอว่าจะมีหมวกเขาก็จะเก็บ
ได้ดิ
ปล่อยได้ไหมหรอ
EM ใส่วิกอีนิวติดขนตากูใส่ซิกแพค
โอ้ยอีเกียดเคยแข่งค่ะ
เต้ติดหมวกก่อนเขาต้องใส่ชุดนี้ก่อน
อึดอัดไหมอีปิงหนักวะ
อยู่ไม่สุขหมดกันนะนันตี้เนาะ
ก็หนักแต่ว่ามันพอมันใส่ฟิตตัวมันก็ ไม่ได้อันนี้มากตรงคอนั่นแหละที่น่ารำคาญ เฮ้ยลองเอานมมาใส่ก่อน โอ้ยกระเทยมาก
ปิงเราเป็นกระเทย
นักมวยเขาก็ใส่มาเจนนี่อีดอก
ไม่เดี๋ยวมันไม่เดี๋ยวผมตรงนี้มันไม่สวย
มึงก็จับมันขึ้นดิ เออโหปล่อย
แม่แล้วรู้หมดว่านักมวยใส่อะไรยังไงแต่เต็มเป็นกระเทย
เขาต้องใส่อย่างนี้นี่ขยับมาตรงกลาง
มึงกูทำยังไงกับช่อนี้ดีกว่า
สวยแล้ว
ให้เบลล่าไอ้นี่ให้ดิให้เบลล่าหมุนให้เบลล่าหมุนให้ดิ
อย่ามาโดนหน้ากูนะ
เดี๋ยวมึงจะโดน
กูไม่มีตีนเหรอ ยัน
มาอันนี้เสื้อมาใส่นักมวยคือสวยไม่ได้ก็แฟนซีไปเลยเหรอ
ก็นักมวยกูว่ามันเป็นอะไรที่อยากเป็นกันดีกว่า
ใครอยาก
ของ569
มึงยังจะต่อยคนเลยอีกปิงจะ40แล้วนะ
วันนั้นลูกกูมาเวลเนาะกินฝรั่งแล้วบ้วนใส่เสื้อกูบอกว่าอุ้ยทำอย่างนี้ไม่ได้ลูกกูเอามือเช็ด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 เก็บที่ลูกบ้วนแล้วลูกกูก็ไปแบบเอามือไปป้ายนี้ผ้าห่มยุ่มเห็นยุ่มกูบอกโอ๊ยทำแบบนี้ไม่ดีเลยกูบอกเอ้าทำไมทำอย่างนี้ลูกกูร้องไห้เลยร้องไห้กูบอกว่าร้องไห้ทำไมตัวเองเป็นคนทำผิดบ้วนออกมาได้ยังไงเดี๋ยวคนอื่นต้องมาตามเก็บนิสัยไม่ดี เดี๋ยวโตไปก็โดนคนอื่นเขาตบสั่งสอนถ้าไม่เชื่อว่าแบบเนื้อออกว่าคือถ้าไม่เชื่อแม่เนี่ยมึงโตไปมึงโดนตบแน่นอนกูไม่ช่วยด้วย ให้ทุกอย่างให้สังคมมันสั่งสอนเองเตรียมโดนตบเลยพ่อมันเมื่อวานกูบอกว่ากูพูดแบบนี้กับลูกผัวกูด่าว่าไปพูดอย่างนี้กับลูกได้ยังไงเดี๋ยวลูกก็จำหรอกว่าลูกตัวเองไม่รักบอกเนี่ยแหละรักแต่ถ้ามันดื้อไม่ฟังเราให้มันออกไปให้มันสังคมมันสั่งสอนเอง
กูขอตบคนแรกได้ปะ <laughs> มันมานานแล้ว
แล้วไม่คิดจะเอาให้ลูกอยู่ในสังคมที่ดีที่เขาไม่มีการตบตีกันบ้างหรอ
ก็มือนึกออกไหมขั้นที่โหดที่สุดอะนอกจากคำว่ามารยาทแล้วบางทีลูกกูอาจจะลอดมือลอดตีนคนอื่นนึกออกป่ะด้วยการแบบไปทำนิสัยแบบอย่างนี้คนอื่นเขาก็ปล่อยแบบไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยว
ถ้าลูกคุณโดนตบเอาคืนไหม
เอาคืนให้ที่หลังได้แต่ว่าให้มันเจอกับตัวเองก่อน
มาเบลจะโดนตบอีปิงก็เป็นกระเทยแก่
แก่แล้วไม่ไหวแล้วก็โดนกระเทยเด็กลุมโต หมา
กูให้อีโนตออกมา
อีโนตก็ไม่ไหวแล้ว
โอ้ไม่มีใครไหวแล้วตรงเนี้ย
แต่ถ้าบอกกูอาจจะได้
ผมมีปืน
อ่ะข้าวหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนี่คือ
เฮ้ยไวเล็ตยังอ่ะ
ไวเลตจะติดยังไงติดไม่ได้ ยังไงมีของท้าทายเนี่ยเลิศว่ะเนี่ยแล้วข้างหน้าเอากูไปถ่ายตรงนู้นดิตรงเพชรยินดีอ่ะ
วิ่งเข้ามาเดินเข้ามาเฮ้ยหล่อครับผมหล่อครับต่อยครับต่อยอุ้ยเฮ้ย เฮ้ยกับจะหลุดจะหลุดจะหลุด เฮ้ยเฮ้ยเจีย
ออกไปทางโน้นออกไปเลย
วิ่งออกวิ่งออกวิ่งออก
สวยนะเว้ย
5,000 กว่าบาทอ่ะ
ไปเมา
กูถ่ายเมื่อกี้มันสวยมากขนาดกูแต่งชายแล้วยังสวยน่ารักเซ็กซี่
จะลง
ทำไมอีกอะ
วันแมนเอ้ยลงโปกวันห้วยเอาไง ไปส่งมาสิ
วัดห้วยเหรอ
จะตุ๊ดจ๊อบอีกดิ
เอ้ยเอาปะสตุ๊ดจ๊อบไหม
กำลังเครียดอยู่ว่าแต่งหญิงอ่ะกลัวแต่งชายแต่งชายไม่รอดว่าแต่งหญิงก็ไม่รอด
โอ้รอดเยอะกว่าดิ
ไม่ปลาไข่ด้วยนะแม่เอาปลาไข่มาให้5 4 3 2ไป ปึ๊บปึ๊บตึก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 หันมา อุ้ยฉันเป็นแอร์ฉันเป็นแอร์อุ้ยฉันเป็นอะไรเนี่ยอยู่ตรงไหนไอ้ พี่เอ็มวิ่งเข้ามาปึ๊บ อุ้ยอย่าทำอะไรหนูอุ้ยเขินไอ้
นี่แหละ YouTube แบนอันนี้แหละ
อุ้ยเต้นเต้นอุ้ยพาจะหลุดอุ้ยพาจะหลุดอุ้ยไอ้เอาวิ่งออก พี่วิ่งออกอีก5 4 3 2ไป แม่มองกล้องพี่ไอ้ปิงหยุดชน
เอา
แกล้งกันแกล้งกันเลยสลับสลับใช่ไหม ขออยู่นะหน่อยพี่บอกขออยู่นะหน่อย
อยู่นะอยู่นะ
นี่นิวเดินอยู่นะ
เฮ้ย
พี่เอ็มถอดเดี๋ยวเราหมุนเลย เออ
นี่ ตัวเล็กกับตัวใหญ่ ตัวเล็กกับตัวใหญ่
ไป
เออเข้า
เอวยกยกยก
ยกฟันซอง
ไอ้ซิม
โอ้แล้วครับโอ้ยโอ้ยเนี่ยโอ้ย
พี่เอวดีมากเลย เต้น กิ่งกระเด้งกิ่งกระเด้งรอบนึงกิ่งกระเด้งรอบนึงกิ่งกระเด้ง
อันนี้ได้ป่ะให้ยี่ปิงทำนี้แล้วกูอีกนิ้วโหดได้ป่ะ
เออได้ไหมแม่โหดได้ไหม
อย่าจับสองมือ
พี่ต้องเอามือเข้าซอกเข้าหน้าเข้าซอกแขนเลยเออพี่ปิงต้องอย่างนี้เลย
อ๋อเหมือนไอ้ที่เราคลิปไปนั่นนี่ แฟนแบบอันเนี้ย
สองแล้ว
แม่บังลม
สวยพี่เอ็มนิ่งไว้โอเค
ไม่หลบกันไม่หลบกันไม่ว่าพี่ผ่านเลยแย่งเลยแย่งเลยหอเย็นนะโอ๊ย ตรงนี้มองกลางล่างกลางล่างกลางล่าง กลางล่าง
เอาไปเอาไป พี่นิวสวัสดีพี่นิวออกมานิดนึง
วิทยวัฒน์ดับจิต
ขึ้นเก้าอี้เนี่ย ขึ้นไปจับขึ้นไปทำ
เอออยากจะเป็นแอร์เหมือนอีนิวอยากจะเป็นแอร์เหมือนอีนิว คนไข้พักห้องนี้ค่ะเข็น
นิลดาวาสนาดนัยมาโน
ทำไมถึงเรียกเป็นนักมวยเนาะคือมันเป็นภาพติดตา คือถ้านึกถึงพี่ปิงก็ต้องนึกถึงมวย คือมัน worldwide นึกออกปะคนก็จะแบบว่าจำได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โปรเจกต์ปีหน้าก็จะมี รายการนะคะ เกี่ยวกับ มวย ให้ทุกคนได้ติดตามกันก็เลยคิดว่าอันนี้แหละน่าจะแบบว่าเป็นตัวเองในปีนี้ แล้วก็ทำไมพี่นิวถึงเป็นแอร์คะ
ก็จริงๆเราคือชอบการนวดอยู่แล้ว
อันนี้ญาติคนไข้หรือเปล่าคะที่อัพเป็น VIP ห้องยอดเงินไม่พอ
แล้วทำไมไม่อยู่กับหมอปลาล่ะ
กูไปบอกป้าอีกแล้ว
คิดถึงหมอปลาไหมอาถามก่อน
เพื่อนเขาอะ30 คนอะ
ใคร
แต่ในบ้านที่ป้ารัตนาเขาจะท่องจำเพื่อนอ๋อไม่ใช่อันนี้
ไม่ใช่
อะไร
หนึ่งสองสามตรีสองสาม
เจมี่เจมี่เจมี่เยี่ยมน่ากลัวมากไปเลย
แม่หนูปิดไฟนะอันนี้แค่เงา silhouette เหรอมันจะเป็นชึมแม่ก็
ปวดตา
พี่ปิงก็ชึม
ปวดหัวเป็ด อุ้ยนี่เห็นนะกูกลัว
มึงน่ากลัวอยู่ห้องดับจิตอีสัตว์
เยี่ยมเหมือนถ่าย
ถ่ายตรงไหน
ตรงนี้ทีละคน
เยี่ยมเหมือนถ่ายหนังผีเลย
บุพาราตี
บุพารัตนา ทำไมใช้อันนี้ปล่อยอุ้ย
อะไรมันเป็น silhouette
ปล่อยเป็นเขาคิดไปแล้ว
ใครเป็นเอ็ดนะ
นี่มาดูในนี้
ใครเป็นเอ็ดนะอ๋อเป็นเงาเงาเหรอ
พี่เดินเข้าไปตรงนี้ใช่ไหม ดี ดีค่ะ 3 2ไปแม่ซึม5 4 3 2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 ซึมโอเคพี่ปิงชูแขนขึ้นยืนตรงๆนะ5 4 3 2ไปซึม5 4 3 2ซึมชกหน่อย1 2 3ทุ่ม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 พอแล้วจบครับ5พี่ดูขาตรงๆครับ5 4 3 2โพสซึ่ง5 4 3 2โพสซึ่ง5 4 3 2โพสบึ้มโอเคอ่ะ5 4 3 2 1พี่นิว
ไอ้นิวนั่งที่บอก เกิดอุบัติเหตุ
ทำไมล่ะ
กระโปรงล้ม กระโปรงก็ล้ม พยาบาลสาวเกิดอุบัติเหตุ
ต่อไปสิ่งที่
รถล้มกระโปรงเปิดควยโผล่
เอียมถือเป็นคนตัวเล็กที่ควยใหญ่มาก
แล้วใครคนใหญ่กว่ากู
4 3 2ค้างไว้พี่เอ็มสะบัดบางนิดนึง โอเค
กูเหมือนเป็นบ้าป่ะยืนคุยคนเดียวเมื่อกี้
ไม่อาจจะไม่ได้ใช้ตรงนั้น
โอเค
แต่ว่าผมว่าพี่เดินเฉยๆดีกว่า
มีอะไรที่กว่าจะดูเป็นแบบ
เขียนมาดีกว่าแล้วก็หยุดจดแค่นั้นแหละ
เบรกอันนี้ เบรก
เย็นน่ะหรอดารา
5 4 3 2คิว
ดาราหนังพันล้าน คนต่อปาก
ค้างไว้ สวยมากโอเค
น่าจะเปลี่ยนแล้วล่ะตอนเนี้ย ขยับตัวแล้วได้เสียงเหมือนได้เสียงน้ำอยู่ข้างใน เหมือนควยจะหีโบอ่ะ จริงๆเขาควรจ้างกูจริงป่ะนี่แต่ว่าอันเนี้ยเขาชนะวันมาเลยนะอ๋ออันนี้เป็นของวันเลยแชมเปี้ยนนี่วันแชมเปี้ยนนี่อ๋ออันนี้เข็มขัดเงินอ๋ออันนี้ World ด้วย World Champion
รู้จริง
ของวันนี่ อันนี้ WBC นะคะอันนี้ก็คือเป็น World Champion เหมือนกัน5 4 3 2ปึ้ง ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ Interlude ของปี 2569 นะครับผม ปีนี้ก็
ครับผมจริง
กูใส่อะไรอ่ะ
จริง
ก็ตอนนี้นะคะก็
ท้องเป็นที่เรียบร้อย
ค่ะวันนี้ฟ้าก็ต้องขอขอบคุณ
อะไรนะเกี่ยวฟ้า อ่ะ interlude ใหม่แล้วนะคะปีหน้าเราได้ดูกันเต็มๆแน่นอนถ้ามีลูกค้า
เออเฮ้ย
ทำรอลูกค้าไว้เลย interlude อ่ะปีหน้าตามสัญญามาแน่นอนนะคะ
ครับผม
ปีนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะก็ปีหน้าปีอะไรนะปีม้า
ปีม้า
ทุกคนแบบแข็งแรงเหมือนม้าแล้วก็มีอาชามีกำลังเหมือนม้าเลย
ใช่ค่ะสำหรับของฟ้านะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ
เหี่ยว
ได้อันทุกหมอ ใครละล้านก็เอาให้จุกๆหนักๆอันทุกหมาเลยค่ะ
อ่ะ
ถ้าไม่ว่างก็มาเอาพี่ปิงได้
แรงม้าเหรอทุเรศ
คุยค่ะ
อ่ะสำหรับปีนะใครที่ทำอาชีพค้าขายนะคะ ก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยหาเงินได้จากทุกๆทาง แล้วก็ขอให้ธุรกิจเจริญเติบโตนะคะ เพราะว่าปีก็ทำธุรกิจของตัวเองให้เจริญเติบโตเหมือนกันนะคะ
ฝากร้านเจมส์ราชบุรีด้วยนะคะ ตอนนี้เปิดสาขาใหม่แล้วนะคะ ก็อยู่แถวเดิมนะคะว่าขยับมานะคะ ก็ใครว่างก็มากินกันได้ส่วนงานทุกอย่างก็รับเหมือนเดิมนะคะ ปีหน้าเราเห็นความแบบเลิศของพวกเราทั้งสามคน
ไม่จมไม่หาย ไม่ตาย
แล้วหนึ่ง
กูรอดแล้วหนึ่ง
อ่ะฝากกดไลค์
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ช่อง อันนี้ช่อง
อันนี้เป็น
จอบเหรอ
ช่อง
อ้าว
เขานึกว่าชอบคุณไม่ต้องให้เขากดหรอกไม่ต้องให้เขากดหรอกเขากดมาทั้งปีแล้วเขาเหนื่อยแล้วมั้ง
unfollow ให้หมด ใครที่กดได้ unfollow ให้หมด
เอาไป
ฝากกดแชร์
เอาไปฝาก
กด unfollow
อ่ะฝากกดไลค์
unfollow
กดบล็อก
ช่องพวกเราด้วยนะคะ
เฮ้ยกดจะหลุดจะหลุดจะหลุด อย่าทำอะไรหนูเขิน
ใหญ่อยู่แล้ว
ไม่โวยวาย
คุณทำท่ากันดี
วุ่นวายแล้วไม่ต้องความจริงจังบอกกันได้เดี๋ยวลง
เดี๋ยวก็จะสูงกูกระเด็นมาจะสูง
เล่นได้เวลาใหญ่ๆ
ได้ไหมคิดว่าได้